สวัสดีครับ อยู่กับผม เป้ เฮ้ย ในช่อง ก๊อก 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 story กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เรามาต่อเรื่องราวของลุงพร คนเฝ้าศพ ยังมีความน่ากลัวอยู่อีกหลายเรื่อง ศพที่เข้ามาเก็บมีหลากหลายจากการเสียชีวิต แต่ถ้าเป็นศพที่เกิดจากถูกรถชน และศพนั้นเป็นผู้หญิงท้องเก้าเดือนล่ะครับ มันจะน่ากลัวและน่าเวทนาแค่ไหน ลองมาฟังเรื่องนี้กันนะครับ กับเรื่องที่ชื่อว่า ตายทั้งกลม คืนหนึ่ง ลุงพรกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ช่วงนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ มีศพย้ายเข้ามาในห้องดับจิต สภาพจากการเสียชีวิตเป็นอะไรที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง อายุ ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตจากการถูกรถหกล้อชน เสียหลักพุ่งทับร่างจนแหลกเละ ทราบข่าวหลังจากนี้ว่า ก่อนที่จะเสียชีวิต มีอาชีพเข็นรถน้ำผลไม้ขายอยู่ในตัวเมือง สามีทำงานอยู่คนละจังหวัด และในตอนนั้นเอง ช่วงที่กำลังขายน้ำผลไม้อยู่ ปรากฏว่ารถหกล้อคันหนึ่ง เสียหลักมาตรงทางสี่แยก เหตุการณ์ผ่านไปอย่างรวดเร็ว รถหกล้อพุ่งชนและเข้าทับรถเข็นน้ำผลไม้ พร้อมกับร่างผู้หญิงคนนั้นอย่างแรง บริเวณจุดเกิดเหตุ ฝุ่นฟุ้งตลบ ตามมาด้วยเสียงของผู้คนมากมาย แตกตื่นวิ่งเข้ามาดู สภาพที่ทุกคนเห็นนั้นถึงกับพูดไม่ออก บางคนถึงกับปิดตา ปิดจมูก บางคนทนดูไม่ไหว ถึงกับอาเจียนออกมา ร่างของหญิงสาวท้องแก่คนหนึ่ง ในตอนนี้นอนเสียชีวิตคาที่ มีสภาพไม่ต่างกับลูกแตงโมที่มันแตก กระจัดกระจายเต็มพื้นถนน ส่งกลิ่นคาวเลือด คละคลุ้ง เหม็นตลบอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้มาที่จุดเกิดเหตุ ต่างช่วยกันเก็บชิ้นเนื้อและเศษอื่นๆของมนุษย์ ลุงพรแกบอกว่าในช่วงนั้นยังไม่มีการแต่งศพให้ดูดีเหมือนกับในยุคนี้ จากนั้นก็นำศพส่งที่โรงพยาบาลแบบสดๆในตอนนั้นเลย พอมาถึงที่โรงพยาบาล ดูเหมือนว่าในตอนนั้นยังไม่สามารถติดต่อกับญาติของผู้ตายได้ ชื่อและข้อมูลของคนตายถูกบันทึกลงในสมุด ศพย้ายเข้ามาเก็บในคืนนั้นโดยการตัดแปะชิ้นส่วนต่างๆจนทำให้ดูดีกว่าในตอนแรกที่มา และหลังจากนั้นเป็นต้นมา การอยู่กับศพมานานหลายสิบปีเจอมาทุกรูปแบบแต่ศพรายนี้ลุงพร บอกตรงๆว่ามันเฮี้ยนจริงๆและก็เป็นครั้งแรกที่กลัวกับศพผู้หญิงคนนี้ คืนนั้นลุงพรออกเวรเร็วกว่าทุกครั้ง ตีสองกว่าๆช่วงที่กำลังกลับบ้าน ในซอยทางกลับบ้านมันเปลี่ยวมาก ไฟสองทางจากเสาไฟฟ้ามีเพียงไม่กี่ต้น ความมืดและความน่ากลัวที่เคยคุ้นชินแต่ทำไมในคืนนี้กลับมีความรู้สึกว่าน่ากลัวกว่าทุกครั้ง ลุงพรเดินผ่านบ้านมาทีละหลังทีละหลัง ในตอนนั้นเองลุงพรถึงกับสะดุ้ง ความรู้สึกเย็นวาบเข้ามาทันที เสียงหมาหอนโก่งคอดังมาจากต้นซอยอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนเป็นสัญญาณว่าคืนนี้ต้องเจอกับอะไร พอมาถึงบ้านเดินขึ้นมาชั้นสองในห้องนอนของตัวเอง เสียงหมาหอนในตอนนี้มันเงียบลง แต่กลับมีเสียงเสียงหนึ่งที่เข้ามาแทนนั่นก็คือ เสียงใครคนหนึ่งที่กำลังเข็นอะไรอยู่ตรงหน้าบ้าน ลุงพรค่อยๆแง้มหน้าต่างจากชั้นสองออกมาดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเข็นรถขายน้ำผลไม้เดินผ่านหน้าบ้าน แต่ลักษณะของผู้หญิงคนนั้นจะดูเหมือนว่าเดินโยกตัวบิดเอนไปมา ดูท่าทางแปลกๆบอกไม่ถูก จากนั้นก็เดินเข็นผ่านหน้าบ้านแล้วก็หายไปในความมืด คืนที่สองเวลาเดิม ช่วงที่กำลังเดินกลับบ้าน หมาหอนขานรับดังอย่างไม่ขาดระยะ และก็เงียบลงเมื่อมาถึงบ้าน จากห้องนอนชั้นสอง ช่วงที่กำลังจะเข้านอน เสียงที่ได้ยินเมื่อคืน มันกลับมาอีกครั้ง ความรู้สึกในตอนนี้มันเริ่มรู้สึกกลัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้ง ลุงพรเปิดแง้มหน้าต่างมองลงมาจากชั้นสอง ผู้หญิงคนเดิมแต่ในคืนนี้ เห็นได้ชัดว่า ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันคือคนคนเดียวที่แกเก็บเอาไว้ในห้องดับจิต แต่ในตอนนี้กำลังเข็นน้ำผลไม้ขายอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านของแก แต่ในสภาพมันช่างแตกต่างจากเมื่อคืน ท่าทางการเดินของผู้หญิงคนนั้นดูผิดปกติแปลกจากคนอื่นทั่วไป ร่างกายบิดเบี้ยวแขนทั้งสองข้างบิดไปคนละทิศคนละทาง ลำตัวเอ็นไปมาเหมือนกับว่าไม่มีกระดูก ลุงพรรู้ทันทีว่าสิ่งที่แกเห็นในตอนนี้มันไม่น่าจะใช่คน รีบปิดหน้าต่างในใจในตอนนั้นลุงพรคิดว่าเธอคนนี้กำลังจะสื่อสารบอกอะไรกับแกหรือเปล่า คืนที่สามหลังจากออกเวรกลับมา คืนนี้กลับช้ากว่าปกติ หมาที่มันหอนรับลุงพรมาแล้วสองคืน ทำไมคืนนี้มันดังกว่าทุกครั้ง พอเดินมาถึงหน้าบ้าน แต่ในตอนนั้นลุงพรยังไม่เข้า ลุงพรหยุดมองซ้ายมองขวา ทำใจดีสู้เสือบอกกับสิ่งที่แกเห็นมาแล้วสองคืนว่า ถ้าหนูอยากจะได้อะไรอยากให้ลุงช่วยอะไรก็มาเข้าฝันหรือมาบอกดีๆอย่ามาหลอกกันแบบนี้เลย ถ้าลุงช่วยได้ลุงจะช่วยนะ สิ้นประโยคที่แกพูดจบ เสียงรถเข็นที่เคยได้ยิน ในคืนนี้มันเงียบสนิท แต่ทว่า กลับกลายเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ออกมาจากมุมมืดตรงบริเวณข้างบ้านของลุงพร สิ่งที่แกเห็น ผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา แต่ท้องของผู้หญิงคนนั้นมันดูลึกโบเหมือนกับว่ามันถูกแตกระเบิดออกมาสภาพแขนบิดเบี้ยวดูหักไปทั้งตัว แล้วเธอคนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาเดินเข้ามา พอลุงพรเห็นชัดว่ามันคืออะไรถึงกับภาพตัดล้มหมดสติไปตรงนั้นและไม่รู้ตัวอีกเลย วันรุ่งขึ้น ลุงพรตื่นมาอีกทีที่โรงพยาบาลมารู้สึกตัวภาพต่างๆที่แกเจอในเมื่อคืนมันถูกย้อนถามแกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาต้องการอะไร พอหายดีสติกลับมาลุงพรรีบหาดอกไม้ของเซ่นไหว้พร้อมจุดธูปหนึ่งดอก บอกตรงหน้าศพว่า ไม่รู้ว่าไปล่วงเกินอะไรหรือเปล่าถ้าผิดอะไรลุงขอขมาแล้วก็เอาอโหสิกรรมให้ลุงด้วยนะแต่ถ้ามีบางอย่างอยากให้ลุงช่วยก็มาขอกันดีๆอย่ามาหลอกกันแบบนี้เลยลุงกลัว ตอนนั้นลุงพรเริ่มไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา คืนที่ห้า หลังจากที่กำลังจะเข้านอน ลุงพรมองมาจากหน้าต่าง และผู้หญิงคนนั้นก็มาในสภาพน่ากลัวเหมือนอย่างเคย ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่หน้าบ้าน มองมาทางลุงพร เหมือนกับรู้ว่าลุงพรกำลังมองเธออยู่ สายตาของผู้หญิงคนนั้นมันดูน่ากลัว แต่ทว่ามันแอบแฝงไปด้วยความสงสารยังไงก็ไม่รู้ จากนั้นลุงพรได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ช่วยติดต่อแฟนหนูให้ที พรุ่งนี้จะมีญาติมารับศพ แฟนหนูเขายังไม่รู้ว่าหนูตาย แล้วเสียงนั้นพร้อมกับร่างมันก็หายไป หลังจากนั้นอีกหนึ่งวัน ญาติของผู้ตายก็มารับศพจริงๆ เหมือนกับว่าเธอคนนั้นได้บอกเอาไว้เลย ลุงพรได้นั่งคุยแล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับญาติฟัง ในตอนนั้นเองทุกคนต่างตกใจมาก แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะว่าตัวเองก็พยายามติดต่อกับสามีของผู้ตายไม่ได้เลย แต่หลังจากนั้นด้วยความพยายาม โดยการสอบถามจากหลายที่หลายทาง จึงสามารถติดต่อกับสามีของผู้หญิงคนนั้นได้ในที่สุด และหลังจากนั้นเสียงหมาหอนตอนกลับบ้าน เสียงรถเข็น และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ปรากฏตัวให้ลุงพรได้เห็นอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องตายทั้งกลม จิตสุดท้ายและความรักที่ยังผูกพัน ความสูญเสียที่ไม่สามารถมีอะไรมาทดแทนกันได้ เรื่องราวความน่ากลัวของลุงพรยังไม่จบเพียงเท่านี้ ลุงพรมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก พบกับคนเฝ้าศพในตอนต่อไป ฝากกดติดตามกันเอาไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมส่วนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ